วันนี้กับเมนูต้มยำปลาน้ำใสนะครับรสแซ่บๆสดกันโล่งๆคอเลยครับโอ้โห เริ่มกันเลยนะครับ นำพริกแห้งเนี่ยลงมาคั่วในกระทะใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะครับจะได้คั่วง่ายหน่อยแล้วก็ตักพักไว้ก่อนเลยครับต่อไปก็นำหอมแดงข่าตะไคร้กระเทียมนะครับลงไปคั่วต่อเลยครับ เราจะเอาให้เขาสีเกรียมๆเล็กน้อยเมื่อได้ที่แล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปเลยครับ ในส่วนผสมทั้งหมดเชฟได้พิมพ์ไว้ท้ายคลิปแล้วนะครับไม่ต้องไปจดกันอยู่ครับ เมื่อน้ำเริ่มร้อนก็ใส่ซุปก้อนลงไปเลยครับ ตามด้วยใบมะกรูดฉีกลงไปครับ คราวนี้ก็รอจนน้ำเดือดจัดๆเลยนะครับเมื่อน้ำเดือดได้ที่เชฟก็ใส่เนื้อปลาทับทิมแล่ลงไปเลยครับ เลือกใช้เป็นเนื้อปลาทับทิมแล่นะครับสมัยนี้หาเลือกกันง่ายนะครับหาใช้กันง่ายมากๆไปที่ตามตลาดสดนะครับก็ให้เขาแล่ให้เรียบร้อยเลยครับไม่ต้องไปแล่กันอยู่นะ เมื่อเนื้อปลาสุกแล้วก็ตามด้วยเห็ดฟางลงไปครับ
เชฟจอมหอมครัวมาแล้วอย่ารอช้า
และเชฟก็จะตามต่อด้วยมะเขือเทศเลยครับ
สูตรโบราณหายาก ตั้งแต่ต้มยำไปจนถึงขนมหวาน
แล้วก็ตามด้วยพริกจินดาโขกลงไปครับ
เชฟจอมหอมครัว
พริกจินดาโขกยังไม่พอครับเพิ่มเลเวลความเผ็ดขึ้นอีกด้วยพริกแห้งโขลกครับพริกแห้งที่เราคั่วตอนแรกนั่นแหละครับ
รวมแค่นี้ก็พอใจ รสชาติกลมกล่อมหอมอร่อย
ตอนนี้สีสันหน้าตาเขาก็เริ่มใช้ได้แล้วครับ เดี๋ยวเราจะปรุงรสชาติไปเรื่อยๆเลยครับ เริ่มจากน้ำปลาก่อนครับ
ทำให้ทุกคนหลงไหล
แล้วก็ตามด้วยใบกะเพราครับโอ้โห
รับรองไม่มีวันลืม
พริกแห้งคั่วอีกสักเล็กน้อยครับ
ทุกครั้งที่ทำตามเชฟจอมหอมครัว สอนทำให้คุณลอง
กดใบกะเพราลงไปให้โดนความร้อนให้หมดนะครับขึ้นไปเขาจะได้ไม่ดำครับแล้วก็เช็คดูเนื้อปลาของเราสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เชฟก็จะดับไฟเลยครับแล้วก็ตามด้วยน้ำมะนาวลงไปครับ
เชฟจอมหอมครัวมาแล้วอย่ารอช้าสอนทำอาหารไทย
คนอีกสักเล็กน้อยนะครับแล้วก็ลองชิมรสชาติดูนะครับปรับแต่งกันได้ตามใจชอบเลยนะครับไม่ต้องห่วงครับเราชอบเปรี้ยวเค็มเผ็ดหวานยังไงก็เพิ่มเติมกันได้เลยครับโอ้โหเนื้อปลาเขาเด้งๆสดๆเลยนะครับแล้วก็ เป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับที่ทำให้ข้าวหมดหม้อแน่นอนเลยครับโอ้โห ลองทำตามกันดูครับ